พี่น้องครับ หวยลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบวันนี้ เด่นหกสี่หกห้าหกเจ็ดเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเด้อพี่น้อง หวยลาวพัฒนาเด้อครับ หกสี่หกห้าหกเจ็ดเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกให้เป็นแนวทางนะครับ ชอบประจัดขัดก็ผ่านเด้อครับพี่น้อง ตัวเน้นๆคือฉีดให้เด้อครับเน้นๆคือมีหก เน้นๆคือหกสี่หกห้าเจ็ดสี่เจ็ดห้าเด้อพี่น้อง ซื้อท่านบ่ท่านอยู่ดอก ไล่สดเด้อครับไล่สดแค่นี้เด้อตัวเน้นมีหกสี่หกห้าเจ็ดสี่เจ็ดห้าเด้อ มันมาเด้อครับเย็นนี้ ซ้ำนี้เด้อครับพี่น้อง เห็นชัดบ่ครับ หกสี่หกห้าหกเจ็ดเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเด้อครับ ตัวเน้นๆหกสี่หกห้าเจ็ดสี่เจ็ดห้าเด้อครับพี่น้อง ปิดวงใดล่ะบัดนี้